บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการอีกเช่นเคย มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สามสิบเดือนกันยายนในหัวข้อเรื่อง การอัศจรรย์ในสิ่งเล็กน้อย และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม เสคาริยาบทที่สี่ข้อที่หกถึงข้อที่สิบนะครับ พระธรรมเสคาริยาบทที่สี่ ข้อที่หกถึงข้อที่สิบ ก็ได้ปรากฏเรื่องราว แล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า แล้วท่านจึงตอบข้าพเจ้าว่า นี่เป็นพระวจนะของพระเจ้าที่ให้ไว้กับเสรุบบาเบล มิใช่ด้วยกำลัง มิใช่ด้วยฤทธานุภาพ แต่ด้วยวิญญาณของเรา พระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้แหละ โอ้ ภูเขาใหญ่ เจ้าเป็นอะไรเล่า ต่อหน้าเซรุบบาเบล เจ้าจะเป็นที่ราบ และท่านจะนำศิลาก้อนที่อยู่ยอดออกมาท่ามกลางการโห่ร้องว่า งามจริง พระวิหารงามจริง ยิ่งกว่านั้นพระวจนะของพระเจ้ามายังข้าพเจ้ากล่าวว่า มือของเซรุบบาเบลได้วางรากฐานของพระนิเวศนี้ และมือของเขาจะสร้างให้สำเร็จ แล้วเจ้า จึงจะทราบว่าพระเจ้าจอมโยธาได้ใช้ข้าพเจ้ามาหาเจ้าทั้งหลาย เพราะว่าผู้ใดที่ดูหมิ่นวันแห่งการเล็กน้อยเราจะเปรมปรี และจะได้เห็นสายดิ่งที่อยู่ในมือของเซรุบบาเบล ทั้งเจ็ดนี้คือบรรดาพระเนตรของพระเจ้าซึ่งมองอยู่ทั่วพิภพ คุณผู้ฟังครับ เสคาริยาเป็นหนึ่งในผู้เผยพระวจนะในช่วงหลังจากที่อิสราเอลเป็นเชลย นี่หมายความว่าพันธกิจของท่านเกิดขึ้นหลังจากที่บางคนเดินทางกลับมา หลังจากการเป็นเชลยถึงเจ็ดสิบปีในกรุงบาบิโลน หนังสือทัลมุด คือประมวลคำสอนศาสนาและอธิบาย ที่เป็นลายลักษณ์อักษรเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ และกฎหมายของชาวยิว กล่าวกันว่าเสคาริยา พร้อมด้วยเอสราและเนหมีเป็นสมาชิกของสภาธรรมศาลาซึ่งเป็นสภาที่ประชุมของรับบี และนักวิชาการพระคัมภีร์ชั้นนำจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบคนในสมัยนั้น เสคาริยาเป็นคนเลวี ที่เกิดในบาบิโลนซึ่งได้ถูกกล่าวไว้ในพระธรรมเอสราบทที่ห้าข้อที่หนึ่งและบทที่หกข้อสิบสี่ รวมถึงพระธรรมเนหมีบทที่สิบสองข้อที่หกด้วย ท่านก็เหมือนกับเยเรมีและเอเสเคียน คือเป็นทั้งผู้เผยพระวจนะและปุโรหิต พระธรรมเสคาริยาประกอบด้วยคำพยากรณ์ที่มีนัยยะสำคัญมากเกี่ยวกับพระเมสสิยานะครับผู้เผยพระวจนะท่านนี้ได้ใช้ถ้อยคำที่หนุนใจเพื่อเรียกร้องให้ประชาชนได้กลับใจ ในฝ่ายกายให้กลับมายังดินแดนของประเทศและในฝ่ายวิญญาณให้หันกลับมาหาพระเจ้าเราเองก็อาจได้รับการท้าทายฝ่ายวิญญาณได้เช่นกันเมื่อเราใคร่ครวญว่าพระเจ้าทรงอัศจรรย์เพียงใด ในงานแต่งงานของเรา เดฟซึ่งเป็นเพื่อนที่ขี้อายยืนอยู่ตรงมุมห้องโดยถือสิ่งของทรงสี่เหลี่ยมที่ห่อด้วยกระดาษบางๆเอาไว้ เมื่อถึงเวลาที่จะมอบของขวัญเขาจึงนำมันออกมา ฉันกับอีวานได้แกะห่อออกแล้วก็พบงานไม้แกะสลักรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่มีแผ่นลายไม้ทรงกลมอยู่ตรงกลางอย่างสมบูรณ์แบบ และมีประโยคที่สลักไว้ว่าการอัศจรรย์ที่พระเจ้าทำนั้นบางอย่าง ก็เป็นแค่เรื่องเล็กๆแผ่นป้ายนั้นแขวนอยู่ในบ้านของเราเป็นเวลาสี่สิบห้าปีแล้ว เตือนเราครั้งแล้วครั้งเล่าว่าพระเจ้าทรงกระทำกิจแม้ในเรื่องเล็กๆน้อยๆ ทั้งการจ่ายบิล การจัดหาอาหาร การรักษาโรคหวัด ทุกอย่างล้วนเป็นบันทึกอันน่าประทับใจถึงการจัดเตรียมของพระเจ้าที่เพิ่มจำนวนมากยิ่งขึ้น และเช่นเดียวกัน เซรุบบาเบลผู้ว่าราชการของยูดาห์ได้รับถ้อยคำที่คล้ายกันจากพระเจ้าผ่านทาง ผู้พยากรณ์เสคาริยา เกี่ยวกับการบูรณะกรุงเยรูซาเล็มและพระวิหารขึ้นใหม่ หลังกลับจากการเป็นเชลยของบาบิโลน ช่วงเวลาของกระบวนการจึงเริ่มขึ้นอย่างช้าๆและคนอิสราเอลรู้สึกท้อแท้มากขึ้น ใครบางอาจดูถูกสิ่งเล็กน้อยที่เกิดขึ้นในวันนี้ พระเจ้าประกาศ พระองค์ทรงทำให้ความปรารถนาของพระองค์สำเร็จผ่านทางเราและบางครั้งโดยที่ไม่มีเรา ไม่ใช่ด้วยกำลังไม่ใช่ด้วยฤทธานุภาพ แต่ด้วยวิญญาณของเรา พระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้แหละ เมื่อเราเกิดความรู้สึกเหนื่อยล้ากับงานของพระเจ้าที่ดูเหมือนเล็กน้อยซึ่งทรงกระทำภายในเราและรอบๆตัวของเรา ก็ขอให้เราได้จดจำไว้ว่าการอัศจรรย์บางอย่างของพระองค์อาจเล็กน้อย แต่พระองค์ทรงใช้สิ่งเล็กน้อยเพื่อก่อให้เกิดพระประสงค์ที่ยิ่งใหญ่กว่าของพระองค์ และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดแล้วก็ใคร่ครวญดูว่า คุณได้เห็นการอัศจรรย์ที่เล็กน้อยของพระเจ้าในชีวิตของคุณอย่างไรบ้าง และ พระองค์ทรงใช้สิ่งเล็กน้อยนั้นเพื่อจัดเตรียมสิ่งจำเป็นให้กับคุณและคนรอบข้างอย่างไร และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าค่ะ ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงทำการอัศจรรย์ในสิ่งเล็กน้อยในชีวิตของข้าพระองค์ ดังนั้นขอพระองค์ได้ทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ที่จะมองเห็นพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์ จึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่กับรายการในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังและขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
แม้ไม่มีคุณค่ากับใครใคร แม้ผู้คนมากมายไม่สนใจ แต่มีพระองค์ผู้หนึ่งที่มองถึงข้างใน ด้วยพระทัย ที่เมตตา พระองค์ไม่เคยดูถูกคนชอกช้ำ ทรงรักษาและทำให้หายดี คนที่ เคยยากจนกลับกลายเป็นมั่งมี เพราะพระองค์มีพระคุณมากมาย สิ่งเล็กๆที่ไม่มีใครเห็นค่า พระองค์นำมา เปลี่ยนแปลงให้มีความหมาย สิ่งเล็กๆเท่าใด พระองค์ก็ทรงใช้ได้ มอบไว้ ให้พระองค์ทรงครอบครอง อะไรที่ให้พระองค์เพียงเล็กน้อย จะค่อยๆเพิ่มพูนจนมากมาย จากเมล็ดเม็ดหนึ่งกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ ร่มเงาเป็นพรให้คนอีกมากมาย สิ่งเล็กๆที่ไม่มีใครเห็นค่า พระองค์นำมา เปลี่ยนแปลงให้มีความหมาย สิ่งเล็กๆเท่าใด พระองค์ก็ทรงใช้ได้ มอบไว้ ให้พระองค์ทรงครอบครอง อะไรที่ให้พระองค์เพียงเล็กน้อย จะค่อยๆเพิ่มพูนจนมากมาย จากเมล็ดเม็ดหนึ่งกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ ร่มเงาเป็นพรให้คนอีกมากมาย จากเมล็ดเม็ดหนึ่งกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ เพื่อนำพระพรให้คนอีกมากมาย